สวัสดีค่ะ มีข่าวคนดวงดีมานำเสนอ ลุงถูกหวย สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ใบ รับ เก้า ล้าน สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย สอง ตัว ศูนย์สอง ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รับเงินรางวัลรวมกว่า เก้า ล้านบาท จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และตั้งข้อสงสัยมากมาย ทั้งเรื่องที่มาของเงินทุนแหล่งที่มาของลอตเตอรี่ หรือแม้กระทั่งข่าวลือเรื่องการฟอกเงิน ล่าสุดความจริงกระจ่างแล้วว่า คุณลุงมหาเหง รายนี้ไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นถึงระดับเศรษฐีที่คนทับสแกรู้จักกันดี เปิดประวัติ สันมะพร้าวขาว เศรษฐีตัวจริงแห่งทับสแก ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เพลงลมระรินฝัน ได้ออกมาโพสต์ข้อมูลเพื่อคลายข้อสงสัยโดยยืนยันว่าคุณลุงผู้โชคดีรายนี้มีตัวตนจริงคือ ลุงสัน หรือที่ชาวบ้านในพื้นที่รู้จักกันในชื่อ สันมะพร้าวขาว ท่านเป็นเจ้าของธุรกิจลงมะพร้าวและโรงงานมะพร้าวขาวรายใหญ่ ในอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ดังนั้นข่าวลือที่ว่าเป็นคนเก็บขยะคนจนเอาเงินเก็บมาเล่นหรือขบวนการฟอกเงินจึงไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ลุงสันเป็นคนมีฐานะดีอยู่แล้วเพียงแต่ใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่งตัวสบายๆทำให้ภายนอกดูเป็นกันเองและสมถะ สำหรับประเด็นที่หลายคนสงสัยว่าหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขเดิมจำนวน สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ใบมาได้อย่างไรนั้นข้อมูลระบุว่าปัจจุบันมีช่องทางการจำหน่ายหลากหลาย ทั้งการซื้อจากผู้ค้าโดยตรงและการสั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์แล้วจะส่งทางไปรษณีย์ ซึ่งลุงสันเป็นคนชอบเสี่ยงโชคและมักจะซื้อเลขที่ชอบเพียงเลขเดียว ไม่ได้ซื้อกระจายหลายเลข เมื่อคำนวณเงินลงทุนงวดนี้ประมาณ สี่ถึงห้า แสนบาท ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เจ้าตัวสามารถจ่ายได้สบายๆ รวยแล้วรวยอีกไม่ได้กลัวญาติขอส่วนแบ่ง ส่วนกระแสข่าวที่ว่าลุงไม่อยากเป็นข่าวเพราะกลัวญาติพี่น้องมาขอส่วนแบ่งนั้น คนใกล้ชิดยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพราะปกติลุงสันเป็นคนใจกว้าง ชอบแบ่งปันให้ลูกน้องและญาติอยู่แล้วเหตุผลจริงๆคือท่านรักความสงบ ไม่ชอบความวุ่นวายจากการเป็นข่าวมากกว่า ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ